Follow Mee ใน EP นี้ครับ พากลับไปนั่งเครื่องบินอีกครั้งหนึ่งในฐานะมือใหม่หัดนั่ง Royal Silk Class วันนี้นั่งจากนาริตะกลับกรุงเทพครับ รู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วตั๋ว Economy สามารถอัปเกรดได้นะปะเราขึ้นเครื่องกันดีกว่าครับ อัปเกรดแล้ว ขากลับวันนี้ก็บินกับ Boeing 777 นะครับ ตัวใหม่ของการบินไทยเครื่อง อลงกรณ์ TTA ครับ ขามา A350 ตัวเก่าละไอ้ตัวใหม่ละ ขากลับก็กลับกับตองเจ็ดตัวใหม่ มาดูกันว่าบนเครื่องนี้มีอะไรบ้างเนาะ seat เขาจัดเป็น 121 นะครับ เป็นแบบ private all aisle seat ที่ผมนั่งนี่จะ เป็นส่วนตัวหน่อยเข้ามาอยู่ในคอกนิดนึง หน้าต่างได้มา2 บาทครึ่งนะครับ ตู้อยู่นี่ มีหูฟังแขวนไว้ให้นะฮะ แต่ว่าอันนี้ผมเอาของยัดเข้าไปแล้ว มีแฟนหนังสือ เปิด ดิมได้นะครับ ผมชอบตองเจ็ดอะตรงนี้มันสามารถทัชสกรีนได้ง่ายๆ ไม่เหมือน350ที่มันเอื้อมสุดฤทธิ์เลย อันนี้เอื้อมถึง ขากลับก็ประมาณ 5 ชั่วโมง 40 นาทีครับ 6 ชั่วโมงประมาณนั้นน่ะ มาดูนี่มีอะไรบ้างนะฮะ เครื่องตองเจ็ดไม่มีนั่นนะครับ ไม่มีจอทีวีนะครับ มีแค่ Air Map FC ก็เป็นแบบ เก่า ดู บนเครื่องลำนี้มี Wi-Fi นะครับ แต่ว่าเสียตังค์นะจ๊ะ เมนูวันนี้ก็จะมี เป็น คานาเป้นะครับ เป็นมื้อแรก แล้วก็ให้เลือกว่าจะเป็นเซต ญี่ปุ่น เซตไทย เซตตะวันตก ผมก็เลือก อาหารไทยจ้า เบื่อญี่ปุ่นแล้วนะ มื้อที่สองเนี่ยไม่ได้ set time เสิร์ฟนะครับ ก็คือ อยากกินก็บอกว่าจะกินตอนไหน ก่อนลงอ่ะ สำหรับ Boeing 777 ลำใหม่ของการบินไทยครับ ได้รหัสว่า 77Y นะครับ ต่างกับลำเก่าก็คือมี Royal First Class กลับมาให้บริการแล้วจ้า ครับ อันนี้ก็เป็น Position Take off Landing ก่อน อันนี้คือโต๊ะ หน้าที่นั่ง เป็นรอยใช่ พอละ ดันเข้าไปก่อน Take off Landing ห้ามเปิด หูฟังก็รุ่นเดิมจ้า
Use the entire flight when set to airplane mode. หากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตกในช่องว่างระหว่างที่นั่ง กรุณาหลบจากที่นั่งและโปรดแจ้งพนักงานต้อนรับเพื่อให้ความช่วยเหลือ
รถ service ของการบินไทยที่นี่นะครับ คันเล็กนิดนึง น่ารักดีนะ
สำหรับผู้โดยสารที่นั่งชั้น First Class ที่นั่งชั้นธุรกิจ และที่นั่งชั้นประหยัดบางที่นั่ง ให้ดึงแถบสีเหลืองเพื่อหยุดหน้ากาก For all First Class, Business Class and for some Economy Class passengers, pull down the yellow tab to access your mask.
แล้วเราก็เห็นเงาของเครื่องเรานะครับ สะท้อนอยู่ในกระจก กระจกของเขาใสมากเลย ต่างกับสนามบินบ้านเราลับเลย
สวมหน้ากากครอบปากและจมูก ระบบออกซิเจนจะเริ่มทำงานเมื่อท่านหายใจตามปกติ สวมไว้ก่อนจนกว่าจะมีการแจ้งให้เลิกใช้ Put the mask
ทีม Star Alliance ร่วมกับสายการบิน ANA และ Air Canada กัปตันออมทรัพย์ผู้จัดการเที่ยวบินพัชมนและลูกเรือทุกคนมีความยินดีต้อนรับท่านสู่บริการเรื่องหลวง เที่ยวบินที่ TG677 นำท่านเดินทางไปยังกรุงเทพค่ะ โดยเราจะใช้เวลาเพียงไม่อนุญาตให้มีการนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปในระหว่างเที่ยวบินค่ะ
พี่หมีก็เตรียมจะ bye bye เขาตอบนะครับเอ้าวันนี้เขาไม่ bye bye เขาเดินไปเลย อ่ะ bye bye เองก็ได้
เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับความสบายตลอดเที่ยวบินนี้นะคะ
bye bye
และอีกสักครู่เราจะตรวจความเรียบร้อยภายในห้องโดยสาร เพื่อความปลอดภัยกรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำของลูกเรือ โทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รับส่งสัญญาณ กรุณาเปลี่ยนเป็น Flight Mode หรือปิดอุปกรณ์ดังกล่าวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ladies and gentlemen, welcome on board Thai Airways International, a member of Star Alliance, together with ANA, Air Canada. Captain Omsap, crew in charge Pachamon and our crew would like to welcome you on board our Royal Orchid Service flight TG677 bound for Bangkok. The flight time to Suvarnabhumi Airport will be 5 hours and 45 minutes. Please be informed that Thai Airways is non-smoking airline. We will not serve alcohol to passengers under the age of 18 or those not yet intoxicated. The consumption of alcoholic beverages is not permitted. We wish you all a pleasant flight.
อีกอย่างหนึ่งที่พี่หมีอิจฉาสนามบินเขานะ ครับ
And in a short minute, we perform a final safety check.
มองไปด้านบนเลย ครับ นี่แหละครับคือ observation deck ของ Narita Terminal 1 ซึ่งมองเห็นเครื่องบิน
By our
อย่างชัดเจน
all mobile phones and
เลย สามารถเอาอาหารมาทานได้ด้วยนะครับ
must be set in flight mode at
อิจฉาเขา มากเลยที่เมืองไทยไม่มีแบบนี้บ้าง วันนี้เครื่องของเรานะครับจะ take off จากรันเวย์16 ขวาครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์ General Electric ของ Boeing 777-300ER ลำนี้กันจ้า สัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดดับแล้วครับ ได้เวลาเสิร์ฟอาหารแล้ว จานแรกมาแล้วครับ เป็นมูสเนื้อปูนะครับ เสิร์ฟพร้อมซอส อันนี้เนยมาแล้วครับ ขนมปังกำลังตามมา พี่หมีลองเอาช้อนส้อมแล้วก็มีดมาเรียงกันดูนะครับ เป็นการจัดโต๊ะแบบสวยๆให้ดู ชุดอาหารไทยมาแล้วครับ วันนี้ประกอบไปด้วยมัสมั่นเนื้อผัดผักรวมแล้วก็ไข่เจียวกุ้งนะครับ หลังอาหารคาวนะครับ ชีสกับผลไม้และแครกเกอร์ก็ตามมาครับ แต่ที่ผมชอบที่สุดคืออันนี้เลยจ้าบลูเบอร์รี่ครีมชีสของหวานอร่อยมากอ่ะเดี๋ยวตักข้างในให้ดูนะครับบลูเบอร์รี่ฉ่ำๆเลย หลังอาหารนะครับ ดูจาก map แล้วเครื่องกำลังบินอยู่เหนือชิซุโอกะประเทศญี่ปุ่น เสียดายว่าฟูจิไม่ออกมาให้เราชมนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ยังได้เห็นพระอาทิตย์ตกเป็นการส่งท้าย ตัดภาพมาอีกทีเครื่อง approaching สุวรรณภูมิแล้วครับ วันนี้เนี่ยฝ่าพายุลงเลยครับ ทั้งฝนทั้งฟ้าแลบเลย ซึ่งกว่าจะลงได้เนี่ยเราบินวนอยู่หลายรอบเลยทีเดียวครับ และแล้วครับคุณอลงกรณ์ TG677 ครับก็พาเรามาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิโดยสวัสดิภาพครับแต่กว่าจะลงได้เนี่ยนะครับก็บินวนกันอยู่หลายนาทีเลยทีเดียวทำให้วันนี้เครื่องช้าไปนิดหน่อยจ้า กำลังจะเทียบหลุมจอดนะครับ ทั้งฝนทั้งฟ้าก็ยังไม่เบาลงเลยครับสำหรับวันที่พี่หมีนั่งมานะครับ สำหรับรูทประจำของเครื่องบิน Boeing 777-300ER ลำใหม่ของการบินไทยนะครับ ก็คือ TG 676677 กรุงเทพนาริตะกรุงเทพ แล้วก็ TG 910911 นะครับ กรุงเทพลอนดอนฮีทโรกรุงเทพครับ อยากนั่งเครื่องบินลำนี้ก็จอง 2 รูทนี้นะครับ เป็นหลักจ้า และก่อนจะจากกันไปครับ พี่หมีฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพจ Railway Angel YouTube ช่อง Follow Me เพจ Follow Me ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าจ้า สวัสดีครับ